พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณดา
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สัญญาณชัดเจนดีไหมครับที่โน่น
ชัดเจนดีค่ะได้ยินเสียงพี่ชัดมากเลยค่ะตอนนี้
ชัดมากโอเคดีมากเลยกลัวมากๆเลยวันนี้รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวปัญหาตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยฮะกลัวจะจัดรายการไม่ได้จริงๆเลยวันนี้แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีเนาะ
ค่ะ
ต้องถามก่อนเลยฮะคุณดาที่หลวงพระบางตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็23-24 องศาค่ะเย็นๆหน่อยๆค่ะ
โอ้โห อิจฉาจังเลยฮะอิจฉาจังเลย23 24เออ
แต่ แต่ตอนกลางวันยังร้อนๆอยู่
เออเป็นธรรมดาเนาะแต่ยังไงก็ขอให้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายนอนกลางคืนสบายก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ใช่ค่ะตอนเช้านี่ต้องตื่นมาต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วเนี่ย
อ่า เหรอโอ้โหนี่
ใช่ ค่ะ
ประเทศไทยเรายังร้อนๆอยู่เลย ขับรถประมาณสัก9 โมงเช้าเนี่ยร้อนเลย อ่ะโอเคฮะคุณดาครับเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าฮะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าแฝงร่าง เป็นยังไงครับคุณดาเชิญเลยครับ
ค่ะตัวนี้พอดีอาทิตย์ที่แล้วก็ที่พี่เนตรที่ได้เล่ากับพี่เนตรไว้เนาะเป็นเรื่องของวิญญาณขอความช่วยเหลือจากพี่สาวเนาะ
ครับ อืม
ก็เหมือนกับแฝงร่างนี่แหละแต่ ตัวแฝงร่างตัวเนี้ยที่จะมาเล่าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวดาโดยตรง
ครับ
เป็นมีวิญญาณจะเข้ามาแฝงร่างในแฝงร่างดาเนาะ
อืม
ตัวเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ ตัวบาร์ผีของดาเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นช่วงต่อท้ายๆตัวเรื่องตัวบาร์นั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณดา
เริ่มเริ่มเลยนะคะ ค่ะ
บาผีคืออะไรครับ
ก็ตัวเรื่องที่ดาเคยฝากเรื่องไปเล่ากับพี่คิงในรายการ The Ghost เมื่อก่อนนะคะ
อ๋อ
ที่หนอนหลวงพระบางนะคะ
ครับครับครับ
อ่ามันจะมันจะมันจะต่อเนื่องจากตัวนั้นมาแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแยกเพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดาจะโดนแฝงร่างมา
อืมอืม อ๋ออ่ะอ่ะ
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่ะเชิญเลยครับคุณดา
นะคะ ค่ะ คือตัวเรื่องมันเกิดจากวันนั้นอ่ะคือเป็นวันที่เรา ปิดบาร์ปิดบาร์หมายความว่าไม่มีกิจการทำบาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหัวหน้าเขา
อืม
ดำเนินธุรกิจไปไม่ได้แล้วเขาก็สั่งให้ปิด แล้วก็มีการกินลงกินเลี้ยงนั่นแหละ ยอมรับว่าวันนั้นอะถามว่าเมาไหมก็เมาเมาเมาแต่ดาเป็นคนที่
ครับ
ดื่มแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับ ไม่ถึงขั้นกับแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดื่มแต่เรามีสติทุกอย่างเรากลับบ้านมาได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือตอนนั้นดาก็ พอหลังจากที่ปิดร้านก็ประมาณสักประมาณตีหนึ่งแล้วก็กลับมาบ้านมานอนที่บ้านมานอนดาคิดดารู้ตัวว่ามาถึงบ้านแล้วดานอนแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่ดารู้ก่อนที่ดาจะวูบไปเลยก็คือดาทะเลาะกับแฟน
ครับ
ไม่ใช่คนปัจจุบันนะคนเก่าทะเลาะกับแฟนหนักมากคือไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ว่า
อืม
<coughs> ดาวูบไปก่อน แต่ดาจะเล่าเป็นสองอย่างนะคะก็คือหนึ่งดาจะฟังจากครอบครัว
อืม
จากคนรู้จัก
ครับ
ที่มาดูดาในวันนั้นกับตัวที่ดาฝัน
ครับ
ดาคิดว่าดาฝันนะคะ โอเคเริ่มจากที่ ทางแม่ก่อนละกันแม่เล่าให้ฟังแม่เล่าให้ฟังว่าวันนั้นอ่ะหลังจากที่ดาเข้ามาบ้านประมาณชั่วโมงกว่าๆอยู่ๆดา
อืม
วิ่งออกจากห้องมาแล้วร้องไห้แล้ววิ่งไปหาแม่แล้วกรี๊ด
อืม ครับ
กรี๊ดกรี๊ดแบบกรี๊ดแรงมากกรี๊ดกรี๊ดแบบร้องดังมากแล้วก็ร้องไห้บอกว่าอันนา แม่แม่ช่วยดาหน่อยตอนนี้ดาไม่อยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือตัวของดาพูดกับแม่
เออ
บอกว่าแม่ช่วยดาหน่อยตอนนี้ดาไม่อยู่แล้วแล้วดาก็ท่องแบบท่องบทสวด เขาเรียกว่าบทสวดเรียกวิญญาณ
อืม
ที่เนี่ยค่ะดาจะท่องบทสวดตรงนั้นท่องแล้วท่องอีกท่องแล้วท่องอีกท่องแบบย้ำย้ำย้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วแม่บอกว่าหยุดลูกแม่ก็พูดแบบห้ามว่าหยุดลูกดาไม่ต้องท่องหนูไม่ใช่ดา
อืม
ในตัวดาตอบแม่หนูไม่ใช่ดาค่ะแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ นะก็ไม่ แม่บอกว่าตัวดาไม่เคยขึ้นกูขึ้นมึงกับแม่เลยก็บอกว่าเออหนูไม่ใช่ดานะแม่หนูชื่อนี้
อ้อ ครับ
หนูชื่อคำล่า หนูตามดามาแต่ไฮบาร์มาแต่ร้าน
อืม
แล้ว ตอนเนี้ยดาไม่อยู่แล้วแม่ตอนนี้ดาไปแล้ว
โอ๊ย
แม่ช่วยดาก่อนนะให้ใครก็ได้ไปเรียกดาหน่อยตอนนี้ดาไม่อยู่แล้ว
ครับ
คือในร่างดาตอนนั้นอะพูดกับแม่แบบนี้แล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบ ดิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
แล้วก็พ่อกับแม่ก็โทรเรียกญาติพี่น้องดามาก็คือดา ดาตอนนั้นอะดากับลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
อืม
เอ่อ ดาบอกแม่บอกว่าอยากจะเห็นหน้าลูก
ครับ
อยากจะเห็นลูกดาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคำล่าอยากจะเห็นลูกของดาว่าเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พาลูกมาตีหนึ่งครึ่ง
อืม อืม ครับ
ที่แม่เล่าให้ฟังประมาณตีหนึ่งตีสอง ก็พากันมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านกันหมด แล้วดาก็ด่าแฟน แม่บอกว่าดาน่ะชี้หน้าด่าแฟนตีนถีบเลยบอกว่ามึงอะทำร้ายแต่อีดามึงอะตบตีอีดาตลอดมึงอะไม่ใช่อ่ะนะคู่ของไอ้ดามึงอะไปไหนก็ไปนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับไอ้ดาอะไรประมาณเนี้ยเหมือนด่าแฟน
อืม อ้อๆ ครับ
ด่าแฟนหนักมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ห้ามบอกว่าเออลูกไม่ต้องพูดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอายคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
อืม
อ่า ตัวดาก็ย้ำอยู่แล้วแหละว่า แม่หนูไม่ใช่ดา หนูชื่อคำล่า ตอนเนี้ยดาอยู่ตรงนี้แม่ให้คนไปเรียกได้ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ย
เออ
ป้าหนูอะมา ป้าหนูมาแล้วบอกว่าถามว่าแล้วมึงอะชื่ออะไรทำไมมึงมาเข้าร่างได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถามย้ำคืนแหละบอกว่าหนูชื่อคำล่า
อืม ครับ
หนูอะขอคุณปู่กับคุณย่าอยู่หน้าบ้านอะขอเข้ามาแล้วแล้วคุณปู่คุณย่าสงสารหนูแล้วให้หนูเข้ามา
อืม
เพื่อมาช่วยดาถ้าหนูไม่เข้ามาคือคุณปู่คุณย่าไม่สามารถช่วยดาได้เพราะว่าท่านน่ะ
อืมๆ
อยู่ของท่านท่านจะไม่ยุ่งกับเรื่องโลกท่านจะอยู่ส่วนของท่าน
เออไม่ยุ่งกับทางโลกเออๆ
อันนี้คือคำเล่าเป็นคนบอก ใช่ แล้วป้าถามว่าแล้วมึงบอกว่ามึงเข้ามาได้อ่ะมึงรู้ไหมว่า อันนะคุณปู่คุณย่านั้นชื่ออะไร
อืม
คำล่าบอกชื่อถูกเป๊ะ
เออ
ถูกทุกคนมี
เออ ครับ
คุณป้าบอกว่ามีสามคนบอกชื่อถูกทั้งสามคนเลย
เออ
แต่ถามหนูอะหนูไม่รู้นะ
ครับ
<laughs> ป้าบอกว่าถูกเป๊ะทั้งสามคนเลยทีเนี้ยคือป้าก็เชื่อแล้วป้าก็เชื่อแล้วไม่ใช่ดา
เออๆ
แล้วทีเนี้ยคือป้าก็มาเดินอยู่ออกมาหน้าบ้านดา
ครับ
แล้วเรียกก็คือแบบนายดาลูกอยู่ไหนอะไรประมาณเนี้ยคือนายดาลูกอยู่ไหน
อืม
แล้วทีเนี้ย อ่าตัวหนูอะอยู่ในห้องพระกับแม่
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วมันจะต้องแบบบ้านดามันจะเป็นแบบว่ามีประมาณสองชั้นก็คือ
อืม
หน้าห้องพระห้องพระห้องพระแล้วก็มาห้องรับแขกแล้วค่อยมาหน้าบ้าน
ครับ อืม
แล้วค่อยออกไปประตูรั้ว
ครับ
อ่า ณตอนนั้นอะคือมีน้องชายของดาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยแหละแล้วก็ทำงานด้วยกันที่ ร้าน
อืม
อ่า มันอะกลับบ้านมา แล้วมันมาจอดรถอยู่หน้าบ้านดาอยู่ในห้องพระเรียก แม่ไปเรียกไอ้แร่มาให้หนูหน่อย
ครับ
หนูอยู่ในห้อง
เออ
หนูรู้ได้ไงว่าไอ้แร่มา
เออ
แม่ถามบอกอ้าวมันไม่มานี่ไม่เห็นว่าได้ยินเสียงมันอยู่หน้าบ้านนะมันเพิ่งจอดรถไปเรียกมันมาให้หน่อย
เออ
หนูจะคุยกับมันนิดนึงหนูว่ามันรู้จักหนูแน่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วแม่ก็ไปเรียกน้องชายลูกพี่ลูกน้องอะมา แล้วพอเห็นหน้าปุ๊บน้องชายดามองหน้าแล้วไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่พี่กูนี่นะมึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วน้องชายหนูก็บอก ถามว่ามึงเป็นใครอะอ้าวมึงจำกูไม่ได้เหรอ ก็กูนั่งคอมึงอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะคุณดา
คือ
เสียงอะไรมัน
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ
เออเออเออโอเคโอเคเล่าต่อเล่าต่อ
ค่ะแล้ว มันก็บอกว่า
อืม
คำล่าก็บอกว่ากูอะเป็นคนนั่งคอมึงอยู่ทุกวันน่ะมึงจำกูไม่ได้เหรอที่มึงเอาส้อมจิ้มกูแล้วกูกระโดดลงอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ตัวเนี้ยคือน้องชายหนูอะเคยปวดคอแล้วมันปวดคอแล้วหนูเห็นแล้วว่ามันน่ะนั่งอยู่คอน้องชายแล้วหนูบอกว่า
อืม
ถ้ามึงอยากจะให้ลงอ่ะมึงเอาหาอะไรจิ้มจิ้มที่คอมึงสิเดี๋ยวมันก็ออกเอง
ครับ
แล้วน้องมันก็เอาส้อมอ่ะจับส้อมอ่ะจิ้มจิ้มแบบจิ้มหว่างคอมันอ่ะ
อืม
แล้วก็เบาไปอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
อ่าแล้วมันบอกโอเคกูรู้ละ แล้วก็ทั้งบ้านอะทั้งบ้านอะจะนั่งคุยกับดานั่งคุยแบบคุยนู่นคุยนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนมันจะเยอะวันนั้นอะคนมันจะรวมตัวกันที่บ้านดาเยอะมาก
ครับ
บ้านดาเยอะแล้วทีเนี้ยคือออกพอดีมันมีเรื่องแบบเนี้ย
อืม
คือยังไงต้องมีตำรวจมาแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีตำรวจเข้ามาอันนี้แม่เล่าให้ฟังว่ามีตำรวจเข้ามาดานั่งชี้หน้าด่าตำรวจบอกว่า
อืม
อ่าแบบชี้หน้าด่าแบบไม่ดีอ่ะ
ครับ
คือตำรวจก็ไม่กล้าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบตำรวจก็ออกไปที่ด่าด่าเยอะมากเลยด่าด่าด่าโดยการที่แบบด่าเรื่องของเขาอ่ะ
เออเออ ครับ
ที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอ่ะ
เออเหมือนเรารู้เรารู้ว่าเขาไปทำอะไรมาเออเออเออ
แล้วเขาก็แบบ ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ประมาณนั้นแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็แบบ โอ้อีนี่กูจะมาพูดกับมึงดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืมอืม
มาว่ากูซะงั้นแล้วเขาก็เดินกันออกไปแล้ว
ครับ
จนตอนเช้าเนี่ยตำรวจคนนั้นอะมาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนอะพี่คนเนี้ยพูดอะ คือ มันเป็นเรื่องจริงหมดเลยเพราะว่าผมเป็นอย่างนั้น
อืม มันตรงหมดเลย
มันตรงหมดเลยอันนี้คืออันนี้คือสรุปรวมในเรื่องของที่
เออเออ ครับ
แต่ละคนเล่าให้ฟัง
อืมอืม
นะคะ แต่ณตอนนั้นของดา คือดาคิดว่าดาฝัน
อืม
คือตอนนั้นอะ ดาทะเลาะกับแฟนหลังจากที่ดาทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนตบ
ครับ
ตบหน้าดาดาวูบไปเลย
เออตบจริง
แล้วดาวูบไปเลยแล้วจิต จบจริงๆตบแบบ
ๆอืมอืม
เจ็บมากแหละ
เออ
แล้วดาวูบไปเลยแล้วทีนี้ก็แบบตัวดาน่ะเหมือนว่าจะวูบไปอยู่หน้าปากซอย อยู่หน้าปากซอยแล้วไปยืนยืนอยู่หน้าปากซอยแล้วถามคิดตัวเองว่า เรามาทำอะไรตรงนี้
อืม
เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอยืนคิดไปแป๊บหนึ่งแล้วจะมีผู้ชายสองคนมาหาดาเดินมาบอกว่า
เออ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมพร้อมที่จะไปแล้วใช่ไหม
เออ
ครั้งที่สามแล้วนะกูจะไม่ให้มึงกลับแล้วนะ
เออ
แล้วดาก็ว่าอืมค่ะไปก็ไป
ครับ
ดาก็บอกว่าเออไปก็ไปโอเคถ้างั้นเขาก็บอกว่าเออพี่สองคนนั้นบอกว่าโอเคถ้างั้นแกรอตรงนี้นะ
เออ
เดี๋ยวจะมีรถมารับ แล้วเราก็ไปด้วยกัน
ครับ
ดาก็ยืนรอกับพี่เขานั่นแหละ
อืม
แล้วก็จะเห็นแบบ มีคน มายืนรออยู่ตรงนั้นอะเยอะมาก
อืมอืม
ประมาณ ประมาณเป็นสิบอะ
ครับ
ยืนรอด้วยกันนั่นแหละแต่ก็ไม่มีใครคุยกัน
ครับ เออ
แล้วก็พอรอไปแป๊บหนึ่งดาได้ยินเสียงป้าเรียก เพราะว่าที่บ้านดาเนี่ยคือเขาจะเรียกดาว่าน้อยดา
อืม
ก็เหมือนว่าคนเป็นหลานคนเล็กเป็นลูกคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่าน้อยดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกน้อยดาน้อยดาลูกอยู่ไหนมาบ้านสิอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วดาก็แบบหันหลังมาแล้วตัวดาแล้ววาบมาหน้าบ้านเราเลย
อาคนเล็กอา ครับ อืม ครับ
พอมายืนอยู่หน้าบ้านปุ๊บดาเห็นคนเยอะมากเต็มหน้าบ้าน
อืม
ดาก็งงอ่ะใครมาทำอะไรที่บ้านเราอันนี้มันก็ดึกดื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถาม พอกำลังจะก้าวเข้าบ้าน คุณลุงที่เสียไปแล้วที่ดาเล่าอาทิตย์ที่แล้วที่คุณลุงอยากให้ลินเล่าให้เขากินทุกครั้งที่ไปเที่ยวไปอะไรน่ะ
ครับ อืม
คุณลุงมายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วบอกว่า มึงมาทำไม มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
มึงตายมึงก็ไปที่ของมึงก่อนสิ
หมายถึง
มึงจะเข้าบ้านทำไม
หมายถึงว่าเราเนี่ยได้คุยกับลุงคนนั้นที่เขาเสียไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
คุณลุงอ่ะไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่าเขาว่าหนูอ่ะตายไปแล้ว
ๆครับ
ถ้าตายเราต้องไปอยู่จุดนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้กรรมอะไรประมาณเนี้ย
เออ ครับ
หนูก็บอกว่าเอ้าก็หนูได้ยินเสียงคนเรียกหนูหนูก็ต้องมาสิอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วก็ ป้าก็แบบอ๋อหนูข้ามตอนหนึ่ง
อืม
ที่ในบ้านอะตอนที่ อ่า หนูจะกำลังจะอะไรนะ หนูเข้าบ้านไม่ได้เนาะตอนเนี้ยณตอนเนี้ยคือหนูเข้าบ้านไม่ได้
ครับ อืม
แล้วตัวหนูที่อยู่ ในบ้านกับแม่อะ
อืม
จะเรียกออกว่าแม่ไปบอกลุงให้หน่อยตอนนี้ลุงไม่ให้ดาเข้าบ้าน
เออ
ในเป็นจังหวะเดียวกัน
เออ
แล้วดาก็
ครับ
ป้าก็บอกว่าเออนาไซแกอะ ปล่อยหลานเข้ามาเหอะไม่ต้องปล่อยหลานไว้ตรงนั้น
อืม
หลานมันอยากกลับบ้านก็ให้มันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ป้าอ่ะนะพี่ไม่ให้มันไปไหนให้มันกลับมาก่อน
อืม
พ่อแม่มันต้องมีคนดูแลอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วอะนะ แล้วตัวหนูก็วาร์ปเข้าไปหาในบ้าน
อืม
แล้วถ้าหลังจากนั้นก็มืดไปเลย
เออ
แล้วก็ตื่นเช้ามาประมาณตีสี่ตีสามตีสี่
อืม
ก็เลยมานั่งคุยกับแม่แล้วก็ แม่ก็ให้กินนงกินน้ำอะไรแม่ก็บอกว่าเออพักผ่อนแล้วตอนเช้าค่อยคุยกัน
ครับ
ก็มานั่งคุยกัน
อืม
เรื่องก็ มารวมกันประมาณนี้
อืม
แล้วตรงเนี้ย มันคือจุดเริ่มต้น
ครับ
ที่หนูถูกโดนแฝง
อืม
แล้วหนูอะจะโดนทุกครั้งที่หนูออกบ้านกลางคืนทุกครั้งเลยนะย้ำว่าทุกครั้ง
เฮ้ย
ที่หนูออกบ้านเกินเที่ยงคืน
เออ
จะมีคนมาแฝง
ครับ เออเออ
คือบางครั้งอ่ะอันนี้ตัว <coughs> ตัวแฟนคนปัจจุบันนี่จะเจอบ่อยที่สุด
ครับ
คือเขาอะชอบ <coughs> ถ้าดาออกไปไหนเขาจะไปกับดาด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าดาจะเป็นแบบนี้
เออ เออ
อ่า ครั้งล่าสุดก็เมื่อสิ้นปีที่แล้ว
ครับ
อ่า <coughs> อันนี้คือที่แฟนบอกว่าหนักเพราะว่า หนูอะโดนแฝงตั้งแต่อยู่ข้างนอกอยู่ร้านอาหาร
อืม
เพราะว่าหนูอะไปเข้าห้องน้ำกลับมาหนูเป็นอีกคนนึงเลย
โอ้ย
คือหนูยังไม่เมา หนูยังไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินเบียร์
เออเออ
ไม่ได้กินเหล้าอ่ะแล้วหนูไปเข้าห้องน้ำ ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนั่นแหละแล้วกลับมา
ครับ
แล้วมานั่งกลับมาปุ๊บ ดาซดเบียร์อย่างกับน้ำ
อืม
ซดแบบไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ทีละแก้วนะคะพี่เป็นขวดอะ
เออ ครับ
กึกกึกกึกแล้วก็หมดกึกกึกแล้วหมดแล้วก็ขอมาอีกเอามาอีกเอามาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ประมาณแฟนบอกว่าหมดเกือบประมาณลังนึง
โอ้โฮ
แล้วแฟนบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ไม่ไหวแล้วพากลับบ้านดีกว่า
เออ
พา แล้วเขาก็พาหนูกลับมาบ้านหนูก็มาโวยวายที่บ้านอีกว่ามึงพากูกลับบ้านทำไมอะไรเงี้ยจะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้
ครับ ครับ
โวยวายอยู่หน้าบ้านจนเขาเข้ามาแล้วก็มาเอาสร้อยพระมาคล้องคอให้
อ๋อ
แล้วค่อยอุ้มเข้าในห้อง
ครับ
พออุ้มเข้าในห้องปุ๊บถอดไม่ได้ถอดสร้อยพระแต่หนูลุกขึ้นมานั่งคุยกับเขา
อืม
แต่ว่านั่งเป็นเสียงคนแก่
ครับ โอ้ย
เป็นเสียงคนแก่
เออๆ
แล้วบอกว่ามาคุยกับแฟนบอกว่ากูขอบใจมึงนะที่มึงดูแลไอ้ดาให้
ครับ
ถ้าไม่ดูแลแบบเนี้ยคือถ้าไม่มีแกนี่ไอ้ดามันคงจะหนักแหละ แล้วก็ห้ามมันด้วยไม่ให้มันไปไหนกลางค่ำกลางคืนเยอะแต่ถ้าจะไปแกต้องไปด้วยนะ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าแฟนหนูเขาเป็นคนถือศีล
ครับ
เขาก็เลยมีศีลที่แรงเขาก็สามารถคุมเราได้อะไรประมาณเนี้ย
เออๆ
แล้ว ทุกครั้งทุกครั้งที่หนู จิตอ่อนหรือว่าหนูคิดอะไรเยอะมากๆนอนไม่หลับอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาแฝงแล้วก็มานั่งคุยกับแฟนหนู
ครับ ครับ อืม
บางทีก็ หลับไปอยู่ดีๆ ตีหนึ่งตีสองนะลุกขึ้นมานั่งคุยกับแฟนหนูเฉยแต่ไม่ใช่ตัวหนู
โอ้โฮน่ากลัวเออ
ประมาณเนี้ยคือแฟนจะเล่าให้ฟังตลอดบอกว่า บางทีนะเธอลุกขึ้นมานั่งคุยนะแล้วรู้ไหมเธอเรียกฉันว่าอะไร
เออ
เราบอกเออไม่รู้ เธอเรียกฉันว่าไอ้ทอง
อืม
แล้วแฟนหนูตอนนี้ได้ชื่อใหม่คือไอ้ทอง
ครับ
คือทุกครั้งที่ถ้ามีคนมาแฝงหนูก็จะเรียกเขาว่าไอ้ทองไม่ได้เรียกชื่อเขา
อ๋อ
เพราะว่าทาง ตามที่แฟนนั่งคุยกับ วิญญาณที่เข้าร่างหนูนะเขาบอกว่าที่เขาเรียกไอ้ทองเพราะว่าในตัวของแฟนหนูอ่ะมันจะมีแสงทองทองเหลืองเหลืองทองทองอยู่
อ๋อ ครับครับ
อ่าคือคนที่
ปฏิบัติธรรม
หนึ่งคือปฏิบัติธรรมคือเขาเป็นคนกินเจปฏิบัติธรรมไม่ฆ่าสัตว์
อืม อืม ครับ
วันพระวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคร่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นทองทองเป็น
เออ
แต่ตัวของหนูอ่ะมันจะเป็นขาวเทาขาวเทาๆหมายความว่ามันจะดำก็ไม่ดำจะขาวมากก็ไม่ขาวมันจะเป็นแบบ
เออเออ
ขาวเทาๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ละคนมันจะมีสีต่างกันเขาบอกว่าอย่างนี้
ครับครับ
อันนี้คือเขาเล่าให้ฟัง
อืม โอ้โห
ก็ถ้า มียังถ้าหนูยังออกไปกลางค่ำกลางคืนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนั้นทุกครั้ง
อืมหมายถึงว่า
ไม่จำ
ทุกวันนี้นะพี่เนยขออนุญาตนะ หมายถึงว่าทุกวันนี้
ค่ะ
น้องดาก็ยังเป็นอยู่
เป็นอยู่
ตอนนี้ น้องดาใช่ไหม
ข้อน้องดาค่ะ
ที่เล่าให้พี่ฟังเนี่ยนะ
<laughs> น้องดาค่ะ
เออ ไม่หรอกพี่เนตร
ยังไม่ถึงเวลาค่ะพี่
เคยเห็นคนแบบนี้นะพี่เนตรเคยได้คุย แล้วก็คุยไปแล้วเขาก็เสียงเปลี่ยนไปอีกคนนึง แล้วเราก็นึกในใจว่าเขาแกล้งหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราพอเราไปถามคนอื่นเนี่ย
อ๋อ
ปรากฏว่าคนอื่นเขาก็พูดแบบนี้หมดเลย
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เขา
ค่ะ
เรื่องสุขภาพอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่เนี่ยเป็นห่วงมากเลยเกี่ยวกับน้องดาเกี่ยวกับเป็นแบบนี้นะอันนี้คือพูดจากใจที่ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมานะเราก็เคยเจอมาแต่ว่าก็ไม่ได้มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเขาจะหาว่าอวดอุตริเท่าไหร่แต่ว่าการเนี่ย
ใช่ตัว ค่ะ
มันจะมีเสียง อืม นั่นแหละนั่นแหละก็อยาก
อะไรอีกแล้วคะเนี่ย
อยาก
พี่เดี๋ยว วันเสาร์ที่แล้วอ่ะที่เล่ากับอาที่เล่ากับน้องโบวี่อ่ะ
อ่า ครับ
น้องวี่ก็บอกว่ามีเสียงหัวเราะ ของเด็กผู้หญิง
อืม
หนูก็เฮ้ย <laughs> เพราะว่ามันก็หัวค่ำอะพี่2 ทุ่มเองอ่ะอันนี้คือตอนนี้ก็คือ 3 ทุ่ม
ไม่หรอกเมื่อกี้ ตั้งแต่แรกๆเลยทีนี้พี่ก็ไม่อยากไปทักนะมันอันนี้ไม่ได้บิวนะไม่ได้บิวไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยถ้าเกิดลองไปฟังดูเนาะ ก็มีเสียงเหมือนคนหายใจแรงๆที่มัน อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเกิดพูดไปเดี๋ยวมันจะทำให้น้องกลัวก็อยากให้ทั้งหมดเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันประมาณนี้แล้วมันยังเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วก็
อ๋อ
ในความคิดของพี่นะ เราอาจจะได้ไปอยู่กับคนที่เขา ปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนที่เขา มีสัมผัสบางอย่างเกี่ยวกับพลังบุญ มันก็เลยทำให้เรา
ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆมันอาจจะลดลงแล้วสิ่งต่างๆที่คอยมาแฝงกับตัวน้องดาเนี่ยเขาก็อาจจะมาเกาะกินพลังบุญของแฟนเรา นะ ถ้าเราเนี่ยเดินตามแฟนเราที่แฟนเราเป็นอยู่เนี่ยมันจะหายนะตรงเนี้ยพี่เนยขอแนะนำ
อืม อืม
แต่ถ้าเรานอกลู่นอกทางหมายถึงว่าเรายังอยากไปข้างนอกยังอยากสนุกอยู่แต่ว่าแฟนเรา
ตอนนี้ก็
ก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ไง เออ
อ๋อค่ะ
คืออยากให้เป็นแบบแฟนเออ
เพราะว่าตอนนี้ดาก็
ครับ
เริ่มแล้วดาเริ่มมานี่ได้จะปีแล้วแต่ว่าดาจะจะทำแค่วันพระ
อืม อืม
วันพระแค่วันพระก่อนเพราะว่าดาจะเริ่มกินเจวันพระอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ครับ
ถือศีลวันพระอะไรประมาณเนี้ยก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่
อืมอืม
เอาง่ายๆเนาะสังคมของการทำงานอะบางครั้งเราไม่สามารถที่จะแบบ
ครับ
เลือกเลือกกินได้
ปฏิเสธได้ เออ
ใช่แล้วก็อยู่ที่ลาวมันหาของกินอย่างเงี้ยยาก
อืม
ยากมากเลยอะที่หลวงพระบางอะยากมากคือหาอาหารเจยากมากต้องทำเองอย่างเดียว
ครับ อืมอืม นั่นแหละฮะมันเจหรือไม่เจเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเราเป็นเกี่ยวกับมาทางพระทางสวดมนต์ไหว้พระทำโน่นทำนี่เกี่ยวกับปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงไม่กินเจมันก็ใจมันก็น้อมไปได้ นั่นแหละมันอยู่ที่ใจเรานี่แหละกินเจนี่ไม่ได้หมายความว่าได้บุญหรือไม่ได้บุญนะแต่หมายความว่าเราสละซึ่งเนื้อสัตว์ถูกไหมเราไม่ไปเบียดเบียนเขาก็ถือว่าดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใจเรามันยังไม่ได้เนี่ยมันทำยังไงมันก็ไม่ได้ถูกไหมเออ
ใช่ค่ะ ใช่
อยากให้ใจเรามากกว่า
ค่ะ
อันนี้ที่พี่พูดเนี่ยหมายความว่าเป็นห่วงนะ เป็นห่วงน้องดาเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าอะไรมันมาผ่านร่างเราบ่อยๆเนี่ยมันทำให้สุขภาพเราแย่นะ
ก็ที่ดาป่วยมา ออดออดแอดแอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงตอนนี้นี่แหละค่ะ
เออ เออ
มันก็เป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางที่บ้านก็รู้เขาก็เลยแบบห้ามห้ามเวลาที่
เออ อืม
ดาต้องออกไปงานของทางบริษัททางอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบจะห้ามก่อนว่าเออไม่ต้องกินนะไปต้องเอาจอมไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนดาก็ต้องได้มีสร้อยพงสร้อยพระอะไรอย่างเงี้ยของที่เราเอาไว้คุ้มกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อน
อืมอืมอืม อืม ครับครับ อืม อืม ครับ ครับนั่นแหละก็เป็น เรื่องราวที่มันเป็นจุดกำเนิดแล้วน่าจะมีเรื่องต่อๆไปเพราะว่าที่น้องดาเคยฝากเรื่องไปให้คุณคิงเล่าใช่ไหม แล้วมันก็สืบเนื่องต่อมาจนมาถึงตอนนี้ว่ามันเป็นเรียกว่าจุดเริ่มต้นของเราดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่มาแฝงร่างเราในวันนั้นน่ะคือเขาก็มาช่วยเรานะถูกไหม
ใช่ค่ะ มาช่วยแล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ดาตลอด
เออ เฮ้ย
<laughs> เขาอยู่กับดาค่ะเพราะว่าเขาตั้งแต่เขามาแฝงแล้วก็เขาก็มาขอเป็นลูกแม่อีกคนแล้วแม่ก็รับเรียบร้อย
ล่ะ เออ
แล้วก็เวลาทุกครั้งที่หนูทำอะไรให้เขา
อืม
ตอนเนี้ยคือเมื่อก่อนพวกหนูจะเอาง่ายๆพี่ตระกูลหนูคือตระกูลเลี้ยงผี
อืม อันนี้แหละนี่แหละที่
แล้วตัวหนูคือ
เออ
ตัวหนูคือตัวที่คนที่สืบทอดการเลี้ยงผี
อืมพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
อ่าแล้วอ่า
เออ
แล้วทีเนี้ยคือเวลาทุกครั้งที่พวกหนูถึงเดือน
อืม
ทุกปีในเดือน เดือนอะไรเดือนตุลาค่ะพี่ <laughs> เดือนอะไรเดือนไทยเดือนตุลาค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ดาต้องได้เลี้ยงหอ
เออ
ตลอดได้เลี้ยงเขาเรียกว่าที่นี่เรียกหอเนาะ
เออ ครับ
ต้องได้เลี้ยงตลอดเมื่อก่อนทางครอบครัวเขาจะเลี้ยงเป็นแบบพวกหัวหมูเป็นหัววัวอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ตอนเนี้ยดาจะไม่เลี้ยงขนาดนั้นเพราะว่าดาไม่อยากจะ
อืม ครับครับ
ให้เป็นแบบนั้นคือเราก็ปรับไป
อืม อืม
แต่เขาก็ขอเพิ่มขอแบบไม่จำเป็นต้องดาให้ได้
เออเออ
ในสิ่งที่บางอย่างที่แล้วเขาขอมาคือทุกครั้งถ้า เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะมาหาแต่ตอนเนี้ยดาบอกว่าอย่ามาแฝงขอแค่
อืม
มาเข้าฝันบอกก็ได้
อา
ไม่จำเป็นต้องมาทำให้เราสุขภาพเราอ่อนแอเพราะตอนนี้เราอ่อนแอมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นั่นแหละนั่นแหละพี่เออ
เพราะว่า ดาป่วยทุกเดือนเลยค่ะ
ครับพี่ก็ ไม่อยากไปก้าวล่วงเนาะเพราะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นวัฒนธรรมหรือการที่แล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศเพราะว่าตัวพี่เองอยู่ประเทศไทยแล้วก็น้องดาก็อยู่ที่ฝั่ง พี่น้องชาวลาวของเราก็อาจจะมีวัฒนธรรมอย่างนี้ยังอยู่พี่เนก็แค่เป็นห่วงสุขภาพเพราะว่าตัวเองก็
ค่ะ
เป็นคนที่รับช่วงต่อเนาะ ก็เราคุยกันในแบบพี่น้องแล้วกันเพราะว่าเป็นห่วงอะเป็นห่วงมากกว่าก็ขอให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องสุขภาพดีๆแล้วกันให้หายดีๆแล้วก็ให้ปฏิบัติธรรมแล้วกันตามที่แฟนทำอยู่ เนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะฮะวันนี้ก็มาในเรื่องแฝงร่างแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็น
ค่ะ
ต้องบอกว่าน่ากลัวนะในสิ่งที่น้องดาเล่ามาแล้วก็เหมือนเอาพี่เนี่ยย้อนไปเมื่อสัก20 ปีก่อนเลยอะ พี่เคยเจอคนที่เขาแบบเนี้ยที่เขามีอะไรแบบเนี้ยหลายคนมากๆ แต่ตอนนี้ก็ห่างเหินมาแล้วก็ไม่ได้เจอแล้วเนาะ
ค่ะ
เอออ่ะโอเควันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณน้องดามากๆนะเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะ
ได้ค่ะตัวเรื่องอ่ะตัวเรื่องใหม่ๆอ่ะจะไม่ค่อยมีแต่หนูจะเอาเรื่องเก่าๆมาเล่า
ได้ครับ อืม ได้ได้เรื่องเก่าเรื่องใหม่ได้หมดเลยเคยเล่าที่ไหนมาแล้วก็ไม่เป็นไรพี่นี่ไม่ได้ซีเรียสเลยต้องแบบจะใหม่ตลอดเงี้ยไม่ใช่คือมาเริ่มต้นใหม่ในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนก็ถือว่ามาเล่าเรื่องใหม่ได้ไม่เป็นไรเรื่องใหม่หมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเก่าที่เคยเล่าแล้วแล้วก็มาเล่าอีกได้นะ
ค่ะเพราะว่านาดาคิดว่าเล่าเมื่อก่อนกับเล่าตอนนี้ตอนนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าดาเรียบเรียงเรื่องมันได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อ่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ทุกคนพูดแบบนี้หมดเลย <laughs> บางทีรายละเอียดบางอย่างมันไม่
ใช่
ได้ ไม่ได้พูดถึงนะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคฮะวันนี้น้องดาขอบคุณมากๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ